สำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะไพ่ยิปซีเปิดต่อหน้าใครมักจะเป็นเรื่องจริงนะคะมาดูกันว่าพลังงานของไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะคะเดี๋ยวพี่หมอจะเปิดไพ่ให้3ใบนะคะทุกคนแวะชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆนะคะมาดูและดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะดวงของคุณนะคะภายในวันนี้นะจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณมาดูกันนะคะ แดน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 วู้ไพ่ขึ้นใบนี้ค่ะไพ่ Six of the World วันนี้บอกเลยว่าการงานของคุณนะคะก็ที่ผ่านมาเจอปัญหาอะไรมากมายถ้าแก้ไขปัญหาเรื่องการงานวันนี้คุณจะแก้ไขได้สำเร็จนะคะแล้วก็ไพ่5ไม้เท้าก็คือเหนื่อยหน่อยเรื่องงานเรื่องอะไรช่วงนี้ก็ต้องอดทนนะคะแต่พี่หมอเห็นว่าการงานของคุณจะขยับขยายไปในทางที่ดีขึ้นขึ้นไพ่3ดาบอดทนหน่อยนะการงานช่วงนี้โดนกดดันมากๆอดทนอย่าใจร้อนเดี๋ยวทุกอย่างจะผ่านไปได้อย่างแน่นอนวันนี้จะเหนื่อยกับงานหน่อยมีหลายสิ่งหลายอย่างให้ทำมีหลายสิ่งหลายอย่างให้แก้ไขและไพ่ใบนี้ขึ้นหมายถึงคุณจะต้องอดทนและใจเย็นให้มากอย่าใจร้อนก็แล้วกันนะคะถ้าอดทนนิ่งไว้เฉยไว้อดทนอดกั้นไว้เดี๋ยวทุกอย่างจะผ่านไปเรื่องที่แย่ๆจะผ่านไปและเรื่องที่ดีๆก็จะเข้ามาค่ะเพราะฉะนั้นใครผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วพี่หมอเป็นกำลังใจให้ขอให้การงานเจอปัญหาสิ่งใดอยู่ให้ผ่านไปได้และมีเรื่องดีๆเข้ามาสำหรับคุณค่ะ